โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะฮะผมวันนี้ก็มีในเกมฟีฟ่าเล3นะครับผมวันนี้ก็จะมาตีบวกนะครับผมช่วงนี้ก็หายไปนานเลยนะเพราะว่าไม่ค่อยว่างนะ นั่นแหละ <laughs> ไม่ว่างนั่นแหละมาวันนี้ผมก็จะมาบวกนัสลี่นะฮะไม่ใช่บวกโมดิก บวก5 9ล้านนะฮะ เป็น ID ของคุณก๊อตเมธานันนะฮะเขาส่งมาบอกผม9ล้านนะ โอเคนะใช้แต้มไม่ได้บอกแต่ไม่ใช้เลย มา ลูกาโทนี่เอ้ยไม่ใช่ลูก้าโมดิกมา หนึ่งทีชนกี่ทีดีวะ3ทีมา2ทีเพื่อนๆก็อย่าลืมส่งมาบวกนะครับผม3ที ไปครับผม ถ้าส่งให้ผมบอกนะติดแน่นอนนะผมไม่เชื่อดูครับไม่เชื่อดูครับ ดูครับดูครับผม ตบมือสิครับผมเห็นไหมเดี๋ยวไม่ นัดลี่มันล่อว่ะ กูขอเลยไหมก็ ยังไงมันก็ติดแล้วอ่ะ กูขอ สัก กี่ทีดี6ทีมา1ที9ทีอ่ะ2ที มา3ที4ที5ที6ที9ทีนะ7ที8ที9ที ไปแล้วนัสวี่ซามินัสวี่ครับผมสีตาแดงอยู่ผมติดแน่นอนนะติดแน่นอนเฮีย ก๊อตกูขอโทษไอ้คลิปก๊อต โอ้โหก๊อตกูขอโทษก๊อตโอ้ย โอ้โหก๊อตเฮียมันเห็นแล้วมันอยากตีอะก๊อต ไม่ได้มันต้องจัดแล้ว <laughs> ทุเรศนะเฮ้ยทุเรศว่ะผู้เล่นนะ <laughs> ทุเรศเฉยนะฮะช่วงนี้อะไรดีจะพูดอะไรวะไม่เป็นไรนะไปดีต่อไปนะผม และนี่ก็คือ ID ต่อไปนะฮะก็คือ ID นี่แหละไม่ใช่ ID ต่อไปนะเป็น ID ของคุณแดนนะฮะเขาส่งมาบวก2ตัวนะซึ่งจะเรียกว่าตัวเดียวก็ได้นะเพราะว่า5ลุยฟิโก้ติดนะเขาจะไม่บวก สลาตันนะ5ฟิโก้แต่ก็จะสลาตันเลยโอ้โหไม่227ล้านนะครับผมแล้วฟิโก้กี่บาทวะ79ล้านนะโอ้โห ใช้แต้มนะไม่ได้วะ ถ้าฟิโก้แตกก็จะไปบวกสลาตันเลยนะถ้าสลาตันแตกก็ จบไป <laughs> มาฟิโก้ เดี๋ยวมันต้องใช้สูตรนี้ ต้องใช้สูตรละ ต้องใช้สูตรเดี๋ยว สูตร ไปเล่นกองหลังแป๊บฟิโก้ถ้ามึงไม่อยากเล่นกองหลังอ่ะมึงอยากเล่นแบบ แนวหน้าไหมเนี่ยมึงไม่ชอบแนวหลังหรอกใช่ไหมมึงแนวบุกใช่ไหม ถ้ามึงแบบอยากกลับมาเล่น อะไรเขาเรียกว่า left wing left wing ใช่ไหม RW เนี่ย left wing ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันนะถ้ามึงอยากกลับมาเล่นกองหน้าเนี่ย มึงอ่ะต้องติดนะเว้ย ปะ ชน3ทีนะสูตรเดิมบวก5ติดนะ3ทีสูตรเดิม เพิ่มเติมคือแตกทุย1ที2ที อย่าแตกนะเว้ย3ที ไปครับผมฟิโก้79ล้านหรือเปล่าเท่าไหร่วะจำไม่ได้แล้วจำไม่ได้แล้วฟิโก้เฮียแตกว่ะ กูคืน1 2โหได้บวก2ว่ะโอ้ ไปสลาตันนะ โอ้โห สูตรเปลี่ยนเป็นกองหลังไม่ได้เรื่องนะเป็นโกด้วยนะ โอ้ เนี่ยพี่ตั้นเนาะพี่ตั้นอยู่ไหนพี่ตั้นอยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่นี่ มาฮะมาสูตรโกดีกว่า พี่ตั้น โอ้โหไม่โอ้27 ล้านไอ้เหี้ยโคตรแพงอ่ะ เฮ้ย600กว่าล้านกูติดมาแล้วเว้ย700เลย1ทีกี่ทีดีวะทีก็ช่างแม่งนะกูอยากกดกูกดนะ2ทีกูจะนับทำเหี้ยอะไรนะ พี่ตั้นพี่ตั้นแมนยูแมนยูแมนยูจงเจริญนะแมนยูจงเจริญกูเด็กแมนยูทุยนะกูไม่ใช่เด็กแมนยูนะแต่ต้องติดนะ ถ้ามึงติดนี่กูเป็นเด็กแมนยู1วันมา <laughs> มาพี่ตั้น พี่ตั้นอย่าลืมส่งมาบอกผมอย่าลืมส่งมาบอกนะผมอย่าลืมส่งมาบอกครับผมติดแน่นอนครับติดแน่นอนแสงสีม่วงแสงสีม่วงแสงสีม่วงดิโอ้ ม่วงดีม่วงดีโอ้โหตบ เอาดิเอาดิเอาดิโอ้ พี่ตั้นกูติดว่ะแดน นะฮะช่วงนี้ผมพูดติดๆกันๆแล้ว อาจจะอะไร ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่า ไม่ได้มาเล่นนานไงไม่ได้มาแคสเกมนานไงเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนะ พูดอย่างนี้แหละนะ แล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมส่งมาบอกครับผม จะพูดอะไรต่อวะงั้นจบ part แค่นี้เนาะ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกด subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ผมและเพื่อนๆก็สามารถส่งมาบอกกับผมได้นะฮะผมไม่เกลียดหรอกครับผมอย่าลืมส่งนะร่วมสนุก ตื่นเต้น เล่นลำไม่เล่นลำมาเต้นลำนะพูดเล่นนะ ลาก่อนผมบ๊ายบายนะจุ๊บจุ๊บ แจ๊ะแจ๊ะอะไรเมื่อไหร่จะจบเนี่ยจบเถอะจบเถอะจบเถอะ